นักคิดแห่งสยาม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปยังช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักคิด นักเขียน และนักสร้างชาติอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นแห่งรัชสมัย พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 ภายหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในช่วงเวลานั้น สยามกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการพัฒนาประเทศต้องเริ่มจากการพัฒนาคน จึงทรงมุ่งเน้นการปลูกฝังอุดมการณ์ ความรักชาติ และการศึกษาอย่างเป็นระบบ ดุสิตธานี เมืองจำลองประชาธิปไตย หนึ่งในพระราชดำริที่โดดเด่นคือการจัดตั้งดุสิตธานี เมืองจำลองประชาธิปไตยภายในพระราชวังดุสิต ซึ่งมีระบบเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสื่อสิ่งพิมพ์ของตนเอง พระองค์ทรงใช้เมืองจำลองนี้เป็นพื้นที่ทดลองแนวคิดประชาธิปไตย เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนได้เรียนรู้หลักการปกครองแบบใหม่ โดยไม่กระทบต่อโครงสร้างการปกครองเดิม แนวคิดเบื้องหลังการสร้างดุสิตธานี การทดลองประชาธิปไตยในรูปแบบจำลอง พระองค์ทรงเล็งเห็นว่า หากจะนำระบอบประชาธิปไตยมาใช้ในสยามจำเป็นต้องให้ประชาชนและข้าราชการเข้าใจหลักการพื้นฐานก่อน จึงทรงสร้างเมืองจำลองขนาดเล็กขึ้นในพระราชวังดุสิต เพื่อเป็นพื้นที่ทดลองการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบเทศบาล โดยดัดแปลงจากระบบของอังกฤษ ปลูกฝังแนวคิดการมีส่วนร่วมทางการเมือง ดุสิตธานีมีระบบเลือกตั้งนคราภิบาล หรือนายกเทศมนตรี มีพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายและขวา มีรัฐสภา และมีหนังสือพิมพ์ของตนเอง พระองค์ทรงใช้พระนามแฝงว่าในรามณกรุงเทพ และทรงเป็นประชาชนคนหนึ่งในเมืองนั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในระบบประชาธิปไตย การเรียนรู้ผ่านการจำลองสถานการณ์จริง เมืองจำลองนี้มีสิ่งปลูกสร้างครบครัน เช่น พระราชวัง วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ธนาคาร สถานีตำรวจเป็นต้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบให้เสมือนเมืองจริง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้การบริหารจัดการเมืองอย่างเป็นระบบ ลูกเสือไทย สร้างพลเมืองดี ในปีพุทธศักราช 2454 พระองค์ทรงก่อตั้งลูกเสือไทย โดยนำแนวคิดจากอังกฤษมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทไทย กิจกรรมลูกเสือมีเป้าหมายเพื่อฝึกระเบียบวินัย ความเสียสละ และความรักชาติ แนวคิดหลักในการก่อตั้งลูกเสือไทย ปลูกฝังความเป็นพลเมืองดี หรือ Good Citizen พระองค์ทรงเชื่อว่าเยาวชนคือรากฐานของชาติ หากได้รับการฝึกฝนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และระเบียบวินัย ก็จะเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ลูกเสือจึงเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังคุณลักษณะเหล่านี้ ผ่านกิจกรรมที่ผสมผสานระหว่างการเรียนรู้และการฝึกทางกายภาพ ส่งเสริมความรักชาติและความสามัคคี พระองค์ทรงเน้นให้ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมถึงการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพื่อสร้างความสามัคคีในสังคม ฝึกระเบียบวินัยและความเสียสละ การฝึกอบรมลูกเสือประกอบด้วยกิจกรรมที่เน้นความอดทน ความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การเดินป่า การตั้งแคมป์ การสะกดรอย และการเรียนรู้ทักษะชีวิต สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สยาม บนเวทีโลก สยามดำรงนโยบายเป็นกลางอย่างเคร่งครัดในช่วงแรกของสงคราม เนื่องจากมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับทั้งฝ่ายมหาอำนาจกลาง คือเยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี และฝ่ายสัมพันธมิตร คืออังกฤษ ฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์กับเยอรมนีเริ่มสั่นคลอน เมื่อมีรายงานว่าเยอรมนีปลุกสั่นชาวอินเดียในสยาม ให้ต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษ รวมถึงการโจมตีเรือพาณิชย์โดยเรือดำน้ำเยอรมนี โดยไม่แจ้งล่วงหน้าทำให้พระองค์ทรงเริ่มโอนเอนไปทางฝ่ายสัมพันธมิตร
ในวันที่ 22 กรกฎาคม พศ 2460 สยามประกาศสงครามกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการี ถือเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างเป็นทางการ สยามส่งกองทหารอาสาไปยังแนวรบด้านตะวันตกในฝรั่งเศส ประกอบด้วยกองทหารบกรถยนต์ กองบินทหารบก หน่วยพยาบาล กำลังพลรวมประมาณ 1,248 นาย ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด และได้รับคำชมจากชาติพันธมิตรในด้านความสามารถและระเบียบวินัย หลังสงครามสิ้นสุดในปี 1918 กองทหารสยามได้เข้าร่วมขบวนฉลองชัยที่กรุงปารีส และเข้ายึดครองเมืองนอยสตัดอันแดร์ไวสตราเซอร์ในไรน์ลันด์เยอรมนี สยามได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมสันติภาพที่แวร์ซายและเป็นหนึ่งในผู้ลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายส่งผลให้สยามได้รับการยอมรับในฐานะประเทศอธิปไตยอย่างแท้จริงจากชาติตะวันตก การเข้าร่วมสงครามยังช่วยให้สยามสามารถยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของชาวต่างชาติในประเทศได้ในเวลาต่อมา วรรณกรรมและปลุกใจ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมาย ทั้งบทละคร บทกลอน และงานแปลวรรณกรรมจากต่างประเทศ เช่น พระร่วง เวนิสวานิช และมัทนพาธา นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือปลุกใจประชาชน โดยเฉพาะบทกลอน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งยังคงเป็นหลักคำสอนที่คนไทยยึดถือมาจนถึงปัจจุบัน ธงไตรรงค์สัญลักษณ์แห่งชาติ ในปีเดียวกันกับการเข้าร่วมสงครามโลก พระองค์ทรงเปลี่ยนธงชาติไทยจากธงช้างเผือกเป็นธงไตรรงค์ซึ่งประกอบด้วย สีแดง ขาวและน้ำเงิน โดยมีความหมายถึงชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนถึงความทันสมัยและความเป็นสากลของประเทศ การศึกษาและปฏิรูปกฎหมาย พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาและระบบกฎหมาย โดยทรงตักตั้ง วชิราวุธิวิทยาลัย เพื่อผลิตผู้นำที่มีคุณธรรมและความรู้ รวมถึงเนติบัณฑิตยสภา เพื่อพัฒนาวิชาชีพกฎหมายให้มีมาตรฐาน นับเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้แก่ระบบราชการและการบริหารประเทศ มีการขยายโรงเรียนทั้งในเมืองและชนบท โรงเรียนถูกออกแบบให้มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงความเป็นสมัยใหม่ และความเป็นระเบียบ การเน้นคุณธรรมและความเป็นพลเมืองดี รัชกาลที่ 6 ทรงเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความรักชาติ ผ่านการศึกษา มีการจัดตั้งลูกเสือไทยในปี พศ 2454 เพื่อฝึกระเบียบวินัย ความเสียสละและความสามัคคี การปรับปรุงหลักสูตรการเรียน มีการกำหนดวิชาหลักเช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และพละศึกษา เริ่มมีการเรียนภาษาอังกฤษและวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพื่อเตรียมคนไทยให้ทันกับโลกตะวันตก การส่งเสริมการศึกษาต่อในต่างประเทศ มีทุนเล่าเรียนหลวงให้แก่ผู้มีความสามารถ ไปศึกษาต่อในยุโรปเพื่อกลับมาพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่นการปกครอง การแพทย์และวิศวกรรม การศึกษาสำหรับสตรี เริ่มมีการเปิดโรงเรียนสำหรับผู้หญิงมากขึ้น เช่น โรงเรียนสตรีวิทยา สะท้อนแนวคิดความเท่าเทียมทางการศึกษาในระดับหนึ่ง วันสวรรคตและมรดกทางความคิด พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 โดยพระโลหิตเป็นพิษ ขณะมีพระชนมายุเพียง 45 พรรษา แม้จะไม่มีพระราชโอรส แต่พระองค์ได้ฝากมรดกทางความคิด วัฒนธรรม และอุดมการณ์ไว้ให้แก่แผ่นดินไทยอย่างลึกซึ้ง ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดี